สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม ARK Mobile นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 ต่อจาก EP ที่ 1 นะครับ หลังจากที่เราย้ายตัวละครมาจากเซิร์ฟออนไลน์นะครับ เราก็จะมาใช้ชีวิตรอดในเซิร์ฟออฟไลน์ของเรานะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ผมก็ได้มาเกิดที่แถวถ้ำลาวานะครับ ผมก็ได้คิดว่าผมจะไปวางเตียงในถ้ำนะครับ แต่เราก็ต้องฟาร์มทรัพยากรกันก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ไว้ฟาร์มทรัพยากรกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกโบล่าเป็นสิ่งสำคัญสุดครับ ตามด้วยหอกนะครับผม เกราะพวกนี้ผมได้จากตัวเกมแจกนะครับ โอเคก็ทำขวานก่อนเลยนะครับ ก็ตามด้วยหอกนะครับผม เราฟาร์มหนังกันเลยนะครับ โอเค ผมก็จะไปวางเตียงที่เสาเขียวก่อนเลยนะครับ ก็วางตู้ด้วยนะครับ เอาไว้ใส่พวกของที่เราฟาร์มได้จากในถ้ำนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมเข้าถ้ำกันได้เลยครับ อุปกรณ์สำหรับการเข้าถ้ำก็มี foundation เตียง แล้วก็ฝาผนังหลังคาประตูครับ ใส่ชุดก่อนนะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม การเข้าถ้ำนี้ผมจะเดินเข้าไปนะครับ แล้วใช้วิธีออกแล้วก็เข้าเกมให้สัตว์หายไปนะครับ วิธีนี้ผมก็ได้ดูมาจากช่องคุณพีปัตภีแล้วก็ช่องคุณการนะครับ ช่องวันแฮปปี้นะครับผม โอเค ไปต่อกันเลยนะครับ ทุกคนก็อย่าเข้าใกล้มันเกินไปนะครับ เพราะถ้าเราออกไม่ทัน เราโดนสัตว์โจมตีนะครับ โอเค ผมก็ได้โดนเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ให้ทุกคนเห็นแค่นี้แล้วก็ออกนะครับ เราจะได้ออกทันนะครับผม ไปต่อกันเลยนะครับ เส้นทางก็ตามนี้เลยนะครับ ถึงจุดตรงนี้ก็วิ่งไปเลยนะครับ มันจะกระโดดอัตโนมัตินะครับผม ก็ถ้าถึงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ บางคนก็อาจจะตรงไปก็ได้นะครับผมไปได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ อาจจะแดงหน่อยนะครับ เพราะอากาศในถ้ำมันร้อนนะครับ เคออกและเข้านะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ เหมือนเดิมครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เกือบไม่ทันนะครับ โอเค มาถึงตรงนี้เลี้ยวซ้ายนะครับผม ก็โดนกัดอีกแล้วนะครับ เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ อ้อลืมบอกทุกคนนะครับ ให้ออกเกมแล้วก็อย่าลืมเซฟเกมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามาอีกนะครับ ไปกันต่อนะครับ เราก็ได้ถึงจุด artifact กันแล้วนะครับ แต่เราต้องข้ามตรงนี้ไปนะครับ ผมจะไม่โดดไปตรงนู้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกระดูกหัก ผมขอลงตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะหาที่วางเตียงกันเลยนะครับ เคก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้ำนี้เขาจะให้ครอสโบว์กับยาคูณ10นะครับ แล้วก็พวกบูปินต่างๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็วางใกล้ๆ artifact นะครับ พอเวลาเราเกิดมาก็เปิดประตูแล้วก็เปิด artifact กันเลยครับ ก็เหตุผลที่เราต้องปิดมิดชิดขนาดนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันจะมีสัตว์มาโจมตีเรานะครับ เพราะสัตว์ในตรงนี้สามารถเกิดได้ ทุกที่เลยนะครับ โอเค เราก็เก็บ artifact นะครับ ให้ทุกคนฆ่าตัวตายไปเกิดที่เตียงที่เราวางไว้ข้างนอกเลยนะครับ แต่ผมจะทดลองวิ่งออกไปนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ตัดไปเร็วๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บของของเรานะครับ เตรียมตัวไปอยู่บนเกาะนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ ผมคิดว่า ก็ควรน่าจะไปอยู่ที่เกาะนี้นะครับ เพราะว่ามัน มีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วการเอาชีวิตรอดเริ่มต้น ก็น่าจะเป็นเกาะนี้นะครับ เพราะจะมีทรัพยากร มีเหล็ก มีไม้ มีเบอร์รี่นะครับ มีหินด้วยนะครับ ให้เราฟาร์มกันแบบ เริ่มต้นนะครับ โอเค ก่อนข้ามน้ำไปก็ให้ save กันก่อนนะครับ ก็ถ้าเราตั้งหลักบนเกาะนี้เสร็จ เราก็สามารถย้ายออกมาได้ นะครับ เพราะในเกาะก็อาจจะน่าเบื่อ เพราะไม่มีสัตว์กินเนื้อนะครับ เราก็สามารถย้ายออกมาตอนหลังได้นะครับ โอเค ก่อนข้ามน้ำก็ save เหมือนเดิมนะครับ ผมมาบนเกาะนี้ก็เพื่อ จะทำการจับสัตว์ เริ่มต้นนะครับ ผมก็ได้วางแผนไว้ว่าผมจะจับสามเขานะครับผม เพื่อเอาไว้ฟาร์มเบอร์รี่นะครับ ตรงนี้มันดูโล้นๆนะครับ นั่นไง มันโหลดไม่ทันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ save เหมือนเดิมนะครับ โอเคไปต่อกันเลยนะครับ ก็นี่แหละครับถ้าเจอสัตว์เลือดน้อยก็ฟาร์มหนังไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็มาถึงจุดที่มีเหล็กแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวาง ของเราไว้ตรงนี้เลยนะครับวางเตียงไว้เลย แล้วก็เตรียม เตาเผาเหล็ก อัพเครื่องมือให้เป็นเหล็กนะครับ ตู้เย็นก็สำคัญนะครับ เอาไว้แช่เนื้อเน่านะครับ รวมถึงพิษแมงกะพรุนและเบอร์รี่ด้วยนะครับ เคเก็บของก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวฟาร์มเหล็กก่อนเลยนะครับ โอเคก็เตรียมโต๊ะคราฟนะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ขอฟาร์ม ทรัพยากรสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัว ไปฟาร์มยาคูณ10กันนะครับ ก็ขออัพอุปกรณ์แป๊บนะครับผม โอเค เหล็กก็ได้เกิดอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนวิธีปั๊มเหล็กให้เกิดรัวๆนะครับผม โอเค เสร็จแล้วเราก็เตรียมไปฟาร์มยาคูณ10กันได้เลยนะครับ ผมก็ได้ฟาร์มไว้หลายรอบแล้วนะครับ ประมาณ4รอบครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปแลกกันเลยนะครับ โอเค ยาคูณ10นี้รู้สึกว่าจะได้ทุกรอบเลยนะครับ เดี๋ยวนอนให้สว่างก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะครับ โอเค เก็บยาคูณ10ก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวตัดไปอีกทีที่ใกล้ถึงเกาะเลยนะครับ เคมาถึงตรงนี้ก็สว่างพอดีเลยนะครับผม เคก็ระแวงหลังนิดหน่อยนะครับ ก็เซฟเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ก็ไปกันเลยครับ โอเคผมก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ก็ตายไม่ไกลนะครับ ก็เลยวิ่งมาเก็บยาคูณ10ที่เราเตรียมมานะครับ โอเคเราเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ทำกับดักนะครับ ก็ตอนนี้เรายังไม่มีลูกดอกยาสลบนะครับ ผมเลยจะใช้หนังสติ๊ก กับกระบองนะครับผม คนอื่นก็ต้องทำกับดักก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่ง ให้เหนื่อยนะครับ โอเคก็มาวางกับดักกันเลยนะครับ โอเคผมก็จะล่อให้มันลงไปในนี้นะครับ โอเคก็ ทั้งเกาะผมก็ได้วิ่งดูหมดแล้วนะครับก็มีตัวนี้ตัวเดียวที่เลเวลสูงกว่าตัวอื่นนะครับเอาตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกเกมแล้วเข้าใหม่ให้มันสงบนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเตรียมของ ไว้จับมันเลยนะครับ มาดูซิว่า เราจะจับมันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมหนังสติ๊กเลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มหินเพื่อทำลูกหนังสติ๊กนะครับ โอเค ก็จะยิงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้ามันสงบไม่ขวิดเราก็ใช้กระบองฟาดเลยนะครับ โอเคผมจะไปเร็วๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเคใกล้สลบแล้วนะครับ ผมก็ได้ตายไปถึง3รอบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียม ทำให้ค่าอาหารเขาลดนะครับ ด้วยการนอนเตียงนะครับ เพราะตอนแรกผมก็ได้ทำเตียงนอนก่อนจับนะครับ เพื่อให้ค่าอาหารเขาลด แต่ ก็ไม่ได้นะครับ สงสัยเพราะผมตายมาเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปนอนกันเลยนะครับ ก็ยังนอนไม่ได้นะครับ ต้องตายก่อน โอเค ก็ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ก็ลดลงเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราอัด ยาสลบเสร็จแล้วก็ไปนอนกันต่อนะครับ โอเค นอนไม่ได้สว่างเกินไปนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ ผมคิดว่าจะเอาอีกสักรอบนะครับ เพื่อความชัวร์ครับ จะได้จับทีเดียวได้เลย โอเค นอน ก็เตรียมยาคูณ10กับผลไม้ของเราเลยนะครับ โอเค ก็ใส่ยาคูณ10เลยนะครับ น่าจะจับได้เลยแหละครับ ทีเดียว โอเค เราก็ได้มันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีสัตว์ฟาร์มเบอร์รี่ให้เราแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมอานใส่เลยนะครับ โอเค ก็สว่างพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ซ่านักหรือ ไอ้ตัวนี้มันซ่าแต่แรกแล้วนะครับ ซ่านักใช่ไหม ซ่านักใช่ไหม ก็ตายไปสิครับ โอเค เอาหนังมาครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปฟาร์มเบอร์รี่กันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอ ปิดกรงไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ให้เขาหยุดตามก่อนนะครับ ไปฟาร์มเบอร์รี่กันเลย สามเขานี่ความสามารถก็สามารถฟาร์มเบอร์รี่ ฟาร์มไม้ ฟาร์มแทสได้นะครับ ก็ได้เยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปเก็บศพตัวเองก่อนนะครับ เยอะจัด ก็เก็บเนื้อไว้ใช้ด้วยนะครับ ทำเนื้อเน่าครับผม โอเคก็ฟาร์มกันยาวๆเลยนะครับ โอเค ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ได้เกือบพันแล้วครับ เบอร์รี่ดำ เดี๋ยวเรามาทำ narcotic กันเลยครับผม ก็ได้เกือบ200กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคครับผม ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับ ที่รับชมคลิปมาจนถึงตอนจบนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ส่วนคลิปถัดไปจะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ผมจะสอนวิธีรีเซ็ตของบนเกาะให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ